ครับผมทุกคนหลังจากที่เราทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สายพานขาดนะเปลี่ยนวาล์วไปทั้งหมด แปดตัวเลยนะครับ ก็เปลี่ยนสายพานใหม่ลูกกลิ้งใหม่ถ้วยวาล์ว นะห้าถ้วยนะครับถ้วยวาล์วมันแตกนะครับกระเด็นออกอย่างที่ผมให้ดูในคลิปที่ผ่านมานะครับ อ่าวาล์วแปดตัวหลอดวาล์วแปดตัว อ่าแล้วก็ ซีลหมวกวาล์วแปดตัวนะครับถ้วยวาล์วห้านะครับทุกคนนะทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใส่ตั้ง mark อะไรเรียบร้อยหมดนะครับคือเครื่องสตาร์ทติดแล้วแหละนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะใส่หม้อน้ำใส่พัดลมนะครับ อ่าผม เนี่ยอยากให้ทุกท่านดูนะครับสาเหตุหนึ่งที่อ่าทำให้เครื่องร้อนนะครับอันนี้พัดลมนะ สำหรับคนที่ใช้รถนะครับ อ่ามาดูด้านนี้ครับด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ นี่ด้านหน้านะดูนี่ครับทุกคนชึด โอ้โหเนี่ยครับทุกคน นี่แหละ สาเหตุหนึ่งเลยแหละครับ เนี่ยหนักเลยนะครับทุกคนดู โอ้เศษฝุ่นเศษ ใบ ต้นไม้ใบหญ้านะครับทุกคนดูนะครับ โอ้ ดู นี่เลยครับ นี่ไม่ธรรมดาเลยครับดูมันลมมันผ่านไม่ได้นะไอตัวนี้คีบระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับ ดู นะครับอันนี้ต้องเป่าออกนะครับทุกคนต้องล้างต้องเอาน้ำฉีดล้างแล้วก็เอาลมเป่าออกให้สะอาดนะครับเนาะ แต่ว่าผมจะเอาลมเป่าออกก่อนนะแล้วก็เอาน้ำล้างนะครับเนาะ อันนี้นะครับอย่าลืมตรวจดูด้วยนะครับ อันนี้ อยู่ในเครื่องแล้วก็เอาลมเป่าเลยไม่ต้องถอดออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมถอดออกมาผมทำเครื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาอ่า ลมเป่าออกแล้วก็เอาน้ำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก็จะ ดีนะครับช่วยได้นะครับอ่าโอเคครับ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว ครับผมอ่าหลังจากที่เราล้าง นะครับแล้วก็เป่าลมเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตามันก็จะนะครับออกมาแบบนี้นะ ก็จะนะถือว่าหล่อกว่าเดิมแหละนะดีกว่าเดิมแน่นอน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ามันจะฝุ่นออกเป่าออกให้หมดนะครับ ทีนี้อยากจะบอกว่า อ่าไอตัวเนี้ยครับทุกคนนะ อ่าตรงเนี้ยเป็นครีบระบายความร้อนใช่ไหม อ่าตัวนี้จะเป็นหลอดน้ำเขาจะผ่านลงมาเนี่ยครับเป็นหลอดเป็นหลอดเป็นหลอดเนี่ยครับ เนี่ยเขาเรียกหลอดน้ำนะ นี่ไอ้พวกครีบระบายความร้อนพวกเนี้ยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่ามันล้มนะอันนี้ก็มีผลต่อความร้อนเหมือนกันนะมันก็จะดูดอากาศอ่าพัดลมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะ ดูดออกมานะดูด อ่าความร้อนเนี่ยระบายออกมา ไอ้ครีบตรงเนี้ยเห็นไหมที่มัน อันเนี้ยมันล้มเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ ที่มันเป็นล้มล้มล้มอยู่เนี่ยมันไปโดนอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ นะครับบางคนอาจจะ จะไปทำเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยให้มันเป็นเหมือนเดิมมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นช่องนะครับทุกคนนะไอ้ตัวนี้มันจะเป็นทะลุไปด้านหน้าเลยนะครับ ทีนี้ ไอ้ที่มันล้มเนี่ยเราก็พยายามเนี่ยครับถ้ามีเวลานะครับเราก็ เอาขึ้นอย่างเงี้ยครับทุกคนนะเอาเอา หาใบเลื่อยหรืออะไรที่มันแบนๆแหลมๆเนี่ย เอาขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมครับทุกคน เนี่ยทำอย่างเงี้ยตรงไหนที่มันล้มลงไปนะครับทุกคนนะ แล้วก็เขี่ยมันขึ้นมา ให้มันเหมือนเดิมมันจะได้ ระบายความร้อนได้ดีลมมันจะได้ผ่านนะครับ เนี่ยเราเขี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคน เห็นไหมครับ วุบ อ่านี่ให้มันเป็นช่องอย่างนี้ นะ วุบ อย่าให้เขาล้มลงไปอย่างนี้นะครับ ลมมันจะไม่ผ่านนะครับมันก็ระบาย ความร้อนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ เอ๊นี่ครับประมาณนี้ ทำทั้งหมดเลยครับตรงไหนที่มันล้มลงไปเราก็เขี่ยขึ้นมา ให้มัน เป็นเหมือนเดิมมันนะครับ ลม จะได้ดูดออกดีนะครับทุกคน เนี่ย นะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับทุกคนนะให้มันเป็น ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับโอเค ก็ถ้าทำไอ้ตัวนี้ให้เสร็จหมดแล้วเราก็ประกอบคืนได้ นะครับผมโอเคครับผมเจอกัน อ่าใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด สับตะไคร้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมโอเคขอบคุณครับ